สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนหนูกร Channel จ้า ขึ้นมาคือเก่าเลยพี่น้องเขาป้าขึ้นภูคือเก่าเลยพี่น้องวันนี้ก็ได้วันนี้ก็วันที่สามสิบตุลาเนาะจ้ามาเบิ่งพี่น้องมาลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้เฮาสิได้เฮ็ดบ่มื้อนี้ได้เฮ็ดละโงกคือได้เฮ็ดอีหยังละมื้อนี้พี่น้องไปพี่น้องเขาป้าลุยน้ำกันไปลุ้นเบิ่งพี่น้องสิได้บ่ดอกเล็กแห่งมันจ้า
อู้ขางามเลย
เห็นมันปูพี่น้องเปลี่ยนดินแน่จ้ะฝนตกเมื่อคืนนี่เครื่องเลือดพี่น้องที่สวยเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
ขางามเลย
ขางามแห่งพี่น้อง
สองดอก
น้ำอ้อยจ้าพี่นี่มีดอกหนึงพี่น้องดอกนี้สวยงามแห่ง งามเลยน้ำอ้อยอีกเลยจ้าพี่น้องคือน้ำฝนเหลี่ยมมงเลยหลังมัน เลยดอกหนึ่ง เรื่องงูเหลืองจ้า งูสีสมพี่น้องเขาไม่เหลืองดอก ออกสีสมสมเนี่ย มีดอกเดียววุ้นี่
มันพออีกแล้วพี่น้อง เบิ้งเบิ้ง เห็ดละโงกสีสม
งามบ่ติ
เพิ่นนั่งเฝ้าอยู่นี่
งามงามพี่น้องเอ้ยพี่เนี่ย
พูด
ดอกเนาะหนึ่งสองสามสี่
เตี้ยงแถวเลย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดดอกพี่น้องเก็บเลยเนาะ
เก็บเก็บ
สิบเอ็ดดอกพี่น้องเอ้ยงามงาม สูงมันมาเด้อ สีงามแห่งพี่น้อง
ล่างขึ้นมาหอดพี่น้องเอ้ย
มันมามันมา
คือส่งสีมันนี่ดอกคือ
มันมาเด้อมันนี่
เขาว่าเฮ็ดปวกออกก็สิลงไปเบิ่งเฮ็ดปวกอยู่พี่น้อง
มันสิมาหาอันทุ่งถึงอีกติ
จังสิมาหาเบิ่ง เฮ็ดละโงกอีก ยังคามานเฮ็ดปวก เก็บเฮ็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งอีก
ดอกนี้งามแห้งเนาะ
อุ้ย
งามแห้งพี่น้องดอกนี้
เห็ดละโงกที่สมคือดอกใหญ่ เห็นแต่เห็ดละโงกขาวแล้วดอกใหญ่
งามแห้ง สีเบิดหนึ่งหน่อย
พออีแมนมาจากดอก
อืม แม่มัน
ตัวนี้ลูกมัน ลูกเห็ดละโงก
โอ้ยบ่ได้เบาซ้ำ
บ่ได้ก็บ่เอา ตัวใดบ่ได้ก็เอาไว้เป็นเสื้อ
เฮ็ดแห้งโผพี่น้องเอ้ย ไปก่อน มันกระตายเบิ้งนี่แหละ กำลังเลยซ้ำนี่ละพี่น้อง มันขึ้นมา
กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่เฮ็ดในกระตา
กำลังเลยซ้ำนี่พี่น้องนี่ แกงกับอิ่มอยู่ได้ซ้ำนี่เนาะ
ไป
จ้ะ
ต่อเบิ่งอีกเบ่
ขาน้องโยงจ้ะพี่น้อง ดอกงามแห้ง
สามดอกพี่น้องหมู่นั่นไปเลย สามดอก เอาเลย
เดี๋ยวคนเด้อดูกระตาก่อน
อือ
ว่านี่เถ่าได้พี่น้อง ยังแข็งอยู่
ดอกนึง
เดี๋ยวเด้อ ไหนก็เสือ เห็นไหมบ่
เห็น
โอ้ย ตัดสูงเนี่ยนะพี่น้องเพราะว่ามัน บานอยู่ ดอกหนึ่งพี่น้อง
ไปพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นพ่อแล้ว
แดง
พูดเพิ่นนั่งถ่ายอยู่พุ่น
มาพี่น้องมาพ่ออีกเลยพี่น้อง หมูหนึ่งจ้า ดอกละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอก
หมูหน่อยหนึงพี่น้อง
หมูหน่อยนึงพี่น้อง เอาใครยังตัวนี้พี่
เออใครเขาทมไป
โอ้พวกไหวเนาะ พวกไหวเก็บมืออื่นพี่น้อง
ตัวใดมันผลจังเก็บเอาเออ
มาเด้อมันนี่ก็ได้ ต้องไปหาเห็ดปวกกับบ่ได้พ่อดอกพี่น้อง
ว่าเห็ดปวกออกไปหาเห็ดปวกเลย บ่ได้มันบ่มันบ่ออก
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นถ้าออกก็เห็ดโลด จะได้ กลับขึ้นมาให้หาเห็ดละโงกคือเก่าบานพี่น้อง หาเห็ดละโงกหาเห็ดเผิงละบาน สิมันอีกบ่มื้อนี้ ให้พี่น้องทารุ่นไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกันตาคอย
ยุ่งกะลายแล้วพี่น้องเอ้ย
งามเฮียงเนาะ
งามครับ
สีแดงงามเฮียงพี่น้องเอ้ย งามเลย อีกไข่นึง
ใช่ล่ะ
นี่ เจ้าจงไหวกับยามันบานนะ
อืมตัวนี้ไข่ใหญ่พี่น้องไข่มันไข่เห็ดละโงกแดงเป็นซ้ำนี่ล่ะ
มันผลแห้งอะนะ ตอนมดแดงกับสีบานเนาะ
ถ้าเอาจงไว้มันมันกระบานเลย
เอากับสีบไดโง่มานะพี่น้อง
ก่อนมื้ออื่นเช้า
สีบออกอยู่มั้งของเขาเนาะ เครื่องเลือดดีจ้าพี่น้อง
สวยงามๆเลย
เครื่องดำจ้า พออีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกบานก็ยังแข็งอยู่จ้า
ดอกบานกำลังออก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เหลืองแฮะ สองดำดอกไอ้ตัวนี้ดอกหนึ่ง ดิ
อยู่ในขี้ดินกันบ่ทันได้ออก
เออ
โอ้เห็ดกำลังสิเริ่มออกพี่น้อง
ว่ามันสิบ่ได้เก็บได้นี่พี่น้องเลย วันนี้มาว่ามันสิบ่ได้เลย โอ้ หกสีสมยาพี่น้อง ออกเดียว มีหมูเลย พออีกแล้วพี่น้อง ออกในหกหกเลยจ้ะเรื่องหกเขา ดูงามๆเลยจ้า ขาน้องโยงพี่น้อง ยังไม่เก๋เลยจ้า ไก่เห็ดละงกแดงจ้ะพี่น้อง แม่งกินยังเสียงแดงเด้อ เพิ่งดำพี่น้อง นี่มันปูจ้ะพี่น้อง เห็ดละงกเหลืองพี่น้อง สองดอก น้ำอ้อยพี่น้อง ยังแข็งอยู่ ลงใกล้ๆพี่น้อง ดอกงามๆเลย เพิ่งใกล้ๆพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ สามดอก เพิ่งอ้อยพี่น้อง เป็นเห็ดผงเลือดพี่น้องออกไกลๆกันเลย จะน้ำอ้อยอีก ก็ออกไกลๆกันเนาะเห็ดก็ได้ เพิ่งไกลๆออกไกลๆกันเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยเลยจ้าเห็ดงกแดงจ้า โอ้ยดอกนี้เนาะมันอันนี้ ขาน้องโยงพี่น้องเฮ้ยขายาวๆเลยจ้าตัวน้ำอ่อยพี่น้อง ดอกนี้
ได้บ่
แม่งกัดมัน ไปเพิ่งใกล้ๆพี่น้อง ตัวนี้ขามันแหวก ขามันเน่า
เอาบ่
โอ้ยลายดอกเป็น
เอาบ่ ตัวจุ่มมัน
งามเลย แข็งๆเลย
มีดอกลูกดิ สองบ่ โอ้โหน่ะดอกน้อยดอก
ปวดผมรู้สบายเลย
ดอกดอกจุ่มก็มีตัวพูด
พูดเป็นหมูด้วยพี่น้อง
เป็นหมูเลยบาน มันเฮ็ดผลตะไคร้บาน
แกงแสบด้วยจ้า ดอกจูมัน
ออกเป็นหมูเนาะ
อืม
ไปย่างไปก่อน นี่ นี่จุ่มก็มีตัวนี้
อืม
เอาบาน แกงแซ่บด้วยเขาว่านี่ก็ได้
อืม สีบางงามพี่ต้องแสบเนาะ ตัวนี้มันแหวกบ่ได้
บ่ได้ อะไรก็บ่เอา
แข็งๆดูพี่น้อง
พี่น้อง
ดอกยังงามเนาะ อืมสวยๆเลยพี่น้อง เสียวเลย เยอะทีก้อนนี่ ที่ไกลนี่
จุ่มหน่อยวะ
เออจุ่มหน่อยมัน นี่ โอ้ตัวนี้แหวกบ่ได้พี่น้อง งามงามงาม
แรงแบบก็เบา
ไปแหววก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ดอกมัน สูงมันมาเด้อ มันตัวนี้ก็แหววคือเก่า
บ่แหวกบ่
ไอ้ตัวดอก ตัวนี้ได้อยู่ แดงดีอยู่ เห็นดอกเห็ดมาเนาะพี่น้องมันดำแห้ง ดอกเห็ดเห็ดเผิงไตไก่พี่น้อง โอ้พี่น้อง เห็ดเผิงไตโอ้เห็ดเผิงไตไก่ดิ เห็ดเผิงน้ำอ้อยพี่น้องงามแห้ง
งามเลยบ่
เอ้ยเนาะ ดอกงามงามพี่น้องมันมัน
โอ้
มันมันพี่น้องเอ้ย ไตไก่โอ้โหไตไก่ดิลงโอ้ยมันตะลงพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ
เพิ่งน้ำอ้อย
เออเพิ่งน้ำอ้อย
มันมันอยู่ไกลๆกันกับเห็ดผลไกลๆที่เราเจ้าอะ <laughs> ว่าพิษว่าถืออยู่
งามเลย
มันนี่
ตัวนี้เพิ่งให้ผลนุ่งๆพี่น้อง ขางามๆเลย น้ำอ้อยอีกแล้วจ้า ไกลๆอีกแล้วเจอเจอพี่น้อง ยังแข็งๆเลยจ้า เอ้ย สามดอกเลย งามเลย เก็บเรื่อยๆพี่น้อง
ไกลๆ
บ่ได้หรอกตัวนี้
บ่ได้บ่เอา
ได้แต่ดอกมัน
ดอกมัน
นี่ได้
นมอยู่
นี่ได้เยอะ
มาเก็บดอกนี้เลย
ดอกนี้ก็ลังงมๆเลยพี่น้องเลย กำลังงามๆเลย ดอกงามอยู่ ดอกงามเลยพี่น้อง
สามจูมสี่จูม
เออ ปลาเห็ดผลไก่ๆตัวนี้
แต่ไก่ เพราะว่าแสบใช่ได้ล่ะ
เห็นว่าดำๆสิติ กันก็เห็ดผลดำแล้วเนาะ
นี่นี่อยู่ใต้ใบตอง เปิดใบตองออก อือ ไก่ไก่อีกแล้วพี่น้อง จูมงามๆเลย
เพิ่งปล่อยตัวนี้พี่น้อง ปลายอัน เห็ดเผิงไกลๆเนาะกับน้ำอ้อยอยู่นี่เนาะ
เว้ยละบ่
พี่เดี๋ยวเราเพิ่งพี่ มันมันพี่น้องเอ้ย
มัน
มันให้ถึงไกลๆ
ให้หลายดอกหนึ่ง
ยังโง่เข้าก็ได้พี่น้อง ยังโง่เข้าก็ได้แน่อยู่ ยังโง่ขาวพี่น้อง ดอกเดียวทนๆเลยจ้ะ มันกระตาเนี่ยจ้า
กระตาพี่น้อง
ใกล้จะเต็มกระตาแล้วพี่น้อง
ใกล้จะเต็ม
ตายเห็ดละโงกเนาะ เครื่องเห็ดเผืองอันนี้
เห็ดรวมเนี่ยพี่น้องเลย ไป
ปล่อยพี่น้องเอ้ย เก็บเรื่อยๆจ้า ตุ่มเลือดจ้าพี่น้อง จมูกแดงจ้าพี่น้อง สองจูมจ้างามๆ พี่น้อง พอเห็ดละโงก สีสมเลยจ้าสีดอกพี่น้อง เก็บเลยเนาะ
กำลังงาม
อืมกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย งามงาม มันแห้งเลยพี่น้องนี่ ตาเนี่ยตาใหญ่มาเจ็บเต็ม สองไข่พี่น้อง ไข่ที่เราโงกขาวคือพี่น้องกัน แล้วตอนนี้แมงกินมันขาวๆอยู่ น้ำอ้อยพี่น้อง ไปไกลเลยจ้าพี่น้อง ก็อีกเลยพี่น้อง ถุงเลือดพี่น้อง
จะเป็นดอกสุดท้ายละพี่น้องเลยนี่
ดอกสุดท้ายพี่น้องสิกลับบ้านแล้วจ้า พี่น้องมาสรุปเห็ดแล้วจ้า ก็ตาใหญ่มาจ้าเหยียบเต็มเลยพี่น้องซ้ำเต็มเลยไปเนาะ ซ้ำเต็มแล้วจ้าพี่นี่ มันอยู่จ้าพี่น้องเห็ดร่วมเห็ดละงงเนี่ยเห็ดเผิงแน่นอนจ้า พี่กัดกันอยู่หมองกับอยู่ผู้พระลานสูงนี่แหละพี่น้อง เขาก็ขึ้นมาผู้พระลานสูงคือเก่านี่ละ บ่ได้ก็ได้
บ่ได้ไปทางไหน
เออบ่ได้ไปทางไหนอันเขาก็ขึ้นมานี่ละ เพราะว่าขึ้นมาแล้วก็มิ้นก็แยก ไปไล่ผู้เนาะพี่น้องเนาะมีทางเดียวนี่ละ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยพี่น้อง จังสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆจ้า